ชาวเน็ตตาลุกวาวค่ะ อึ้งราคาพร็อพแต่งตัวเวย์ไทเทเนียมแค่สร้อยก็พุ่งเจ็ดหลัก คอมเมนต์เดือด งานนี้คนแห่เห็นใจเจ้าหนี้ค่ะ หลังจากได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับไปหมาดๆว่าขยันเดินหน้าสู้ต่อ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะนานาเนี่ยได้เนรมิตพื้นที่สวนผึ้งให้กลายเป็นคอนเสิร์ตสุดอบอุ่น มีกองไม้พาเลทเป็นเวที ให้สามีเวย์ไทเทเนียมได้โชว์ร้องเพลง และปักตะกร้าไลฟ์สดขายของ ซึ่งก็มีคนมาอุดหนุนเยอะมากเช่นกันค่ะ แต่พอฝั่งเจ้าหนี้อย่างดีเจดาด้าเปิดใจบอกว่าที่เห็นนานาไลฟ์ขายของ เขายังไม่คืนเงินนะขอเป็นปีหน้าเลย บอกกับเราว่าขอเคลียร์ค่าที่คอนเสิร์ตล่มก่อน เพราะไปดีลไว้หลายอย่างเราก็เข้าใจให้โอกาสเขาผัดผ่อนไปก่อน แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะเพจอีป้าข้างบ้านก็เปิดข้อมูลใหม่ว่าตั้งแต่เห็นขายของมานานาเนี่ยยังไม่เคยให้เงินใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะว่าจะรอรับสภาพหนี้ทางกฎหมายให้จ่ายน้อยที่สุด เพราะไม่ต้องการจ่ายดอกเบี้ยที่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ชวนมาลงทุนแต่เป็นการยืมเงิน แถมยังเคยบอกเจ้าหนี้ว่าอันไหนลดได้ลดให้หน่อยเพราะกลัวจะไม่ไหว งานนี้ชาวเน็ตนะคะก็ไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่ามองว่าตอนที่เอาเงินเพื่อนๆมาเสวยสุข เจ้าหนี้เขาไม่รู้ด้วย แต่ว่าพอเรื่องมันโป๊ขึ้นมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าสงสารไม่ลงเลย เพราะว่าไม่ได้เอาเงินไปทำธุรกิจแต่ว่าเอาเงินไปเปย์สามีค่ะและแล้วเรื่องราวในอดีตนะคะก็พุ่งเข้าเตะตาชาวเน็ตอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ทางนานาเนี่ยพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ได้เปิดคลิปว่าเงินฉันหายไปไหนเกือบแสนก่อนบินไปญี่ปุ่น ซึ่งในคลิปเจ้าตัวก็ช้อปปิ้งช่ำๆคาดว่ารับงานรีวิวกับดิวตี้ฟรีซึ่งคนที่ติดตามเข้าใจได้ แต่ก็ไปสะดุดตากับสร้อยแบรนด์เนมราคาแพงอยู่อันนึงค่ะ ที่เวสามีของเธอใส่โดยมีคนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าเวใส่สร้อยของวินเทจอันฮัมบรอง necklace สองเส้นก็เกือบสองล้านแล้วละมั้งซึ่งข้อมูลของคนที่สะสมแบรนด์เนมก็บอกตรงกันว่าสร้อยแบรนด์นี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หลักแสนนิดๆไปจนถึงเก้าแสนเฉียดล้านก็มีค่ะ แล้วก็แต่งตัวจัดเต็มมากในช่วงสองปีก่อนพอดี ชาวเน็ตก็เลยโอ้โหตาลุกวาวค่ะ ถามกันเพียบว่าเงินเพื่อนซื้อหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้อีกว่าภรรยาเนี่ยเอาเงินจากไหนมาให้มีหน้าที่ใช้อย่างเดียวตอนนี้นะคะก็กลายเป็นว่าเรื่องราวในอดีตที่เจ้าตัวได้ทำไว้ค่ะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหเห็นใจกันไม่ลงเพราะว่าเงินล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะคะเหมือนเอาเงินไปใช้แบบไม่คิดค่ะอยากซื้ออะไรก็ซื้อไม่ต้องคิดอะไรเยอะนานๆเนี่ยก็ชอบลงคลิปแบบช้อปปิ้งช่ำๆช็อปหลักแสนพาลูกเที่ยวนิวยอร์กพาสามีไปถ่าย เอ็ม วี ที่เมืองนอกชาวเน็ตก็เลยบอกว่าตอนนี้ให้ทั้งคู่คิดว่าต้องชดใช้กรรมก็แล้วกันค่ะเพราะว่าเคยสุขสบายจากเงินเพื่อนมาเยอะแล้วตอนนี้ก็ต้องขยันหาเงินมาคืนก็ถูกแล้วแบบนี้เจ้าหนี้มาเห็นมายิ่งเจ็บใจหรอคะเขาให้ไปด้วยความอยากช่วยเหลือค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันมานานเออแต่ว่าตัวสามีเนี่ยดันซื้อสร้อยใส่ทีเป็นล้านกินหรูอยู่สบายบนความเดือดร้อนคนอื่นใช้เงินเกินตัวอย่างที่หลายคนบอกเลยค่ะให้ดูสภาพเจ้าหนี้กับลูกหนี้ค่ะต่างกันลิบลับเลย